สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับกองทุนรวม แต่วันนี้ไม่ได้เอากองทุนรวมขึ้นมายกมารีวิวนะครับ แต่วันนี้ผมมารีวิวเครื่องมือหนึ่งครับที่ช่วยให้เราสามารถสแกนกองทุนรวมได้ หลายคนบอกว่าอยากจะรู้ว่ากองทุนรวมไหนที่เข้าตาบ้าง กองทุนรวมไหนที่เรียงผลตอบแทนจากมากไปน้อย เรียงค่าธรรมเนียมจากน้อยไปมาก เรียงความเสี่ยงจากน้อยไปมากอะไรแบบนี้นะครับ หลายคนจะถามผมเข้ามาครับแล้วผมก็อาจจะให้คำตอบได้ไม่หมด เพราะผมเองก็ไม่ได้รู้จักทุกกองทุน วันนี้ผมมีหนึ่งเครื่องมือครับที่ฟรีด้วยนะ แล้วสามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเรียงลำดับกองทุนรวมที่เราสนใจได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ลองมาดูกันว่าเครื่องมือนี้ใช้งานอย่างไรนะครับแล้วก็ช่วยประโยชน์อย่างไรกับเราบ้างนะครับ ผมเข้ามาที่เว็บของ WealthMagik นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description พร้อมกับใต้คอมเมนต์นะครับ เวลาเราเข้ามาดูเนี่ย ตัวนี้แอปพลิเคชันเป็นเว็บแอปเนาะชื่อว่าคำว่า My Screener ตัวนี้นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมาสแกนกองทุนได้เขาบอกว่า My Scanner นะครับเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเนี่ยนักลงทุนเนี่ยนะครับหรือผู้ที่สนใจกองทุนรวมเนี่ยสามารถคัดกรองกำหนดเงื่อนไข และค้นหากองทุนได้ตรงกับความต้องการของเรา ที่มันรวดเร็วและมีประสิทธิภาพด้วยนะครับโดยเราสามารถเปรียบเทียบเฉพาะกองที่สนใจเนี่ยโดยการกด checkbox นะครับเราก็สามารถเปรียบเทียบได้สูงสุดครั้งละ สิบ กองทุน เครื่องมือมีอะไรบ้างนะครับ ทางด้านบนเขาก็จะมีเรียงอยู่ว่ารายละเอียดกองทุน ผลการดำเนินงาน ความเสี่ยง ค่าธรรมเนียมในการซื้อขายนะครับ มีผลตอบแทนให้เราเลือกมี เอส ดี เนาะมันมีหลายหัวข้อ รายละเอียดกองทุนรหัสชื่อ เอ็น เอ วี เรื่องของผลการดำเนินการในอดีตว่า ย้อนหลังกลับไป หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน ผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี เป็นอย่างไรอยากจะเรียงตรงไหน หรือความเสี่ยงนะครับ standard deviation ก็คือ เอส ดี หรือความผันผวนของผลดำเนินการ Sharpe ratio ก็คือเอาหลายๆ เอาสามเมตริกมาวัดรวมกันนะครับ เรื่องของผลตอบแทนเรื่องของความเสี่ยงนะครับ เรื่องของ information ratio นะครับว่าในมุมของของกองทุนรวมเนี่ยนะครับผลตอบแทนในมุมของ ratio ของ information ที่เรามีเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งจริงๆ ตัวนี้มันมีอยู่ในทุกๆ หนังสือชี้ชวนนะ แต่ผมไม่ค่อยได้บอกเท่าไหร่นะครับ มีค่าธรรมเนียมในการซื้อขายนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ งั้นลองมาลองกดดูกันหน่อยนะครับสำหรับรายละเอียดกองทุนไม่เอาเนาะเอาผลการดำเนินงาน สมมติผมบอกว่าอยากดูผลการดำเนินงานย้อนหลัง หนึ่ง ปีจากมากไปน้อยนะครับแล้วผมให้แสดงแค่สัก สิบ กองทุนก็พอเนี่ยก็จะขึ้นมาแล้วครับว่า สิบ กองทุนรวม เนื่องจากเราไม่ได้คัดประเภทกองทุนทางด้านซ้ายนะครับ มันก็จะขึ้นมาหมดเลย ที เอ็ม บี Oil นะครับ ถ้าเกิดเราดูผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีเนี่ย หนึ่งร้อย สิบหกจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ โอ้เยอะเนาะนะครับสามปีเป็นแบบ annualize คือเป็นแบบเอ่อเป็นแบบปลายปีแล้วเนาะหารเป็นหลายปีให้แล้วเป็นหกเดือนห้าเดือนโทษทีครับห้าปีห้าปีก็เป็นหลายปีมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีหารให้แต่ทีนี้เราบอกว่าเราอยากจะ scope กองทุนรวมด้วยถ้าเกิดบริษัทเราไม่ยุ่งนะครับแต่เอาประเภทกองทุนรวมนี้เป็นกองทุนรวมตราสารทุนแล้วกันเป็นหุ้น นะครับแล้วผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยเราดูที่หนึ่งปีอย่างเงี้ยนะครับอ่าย้อนหลังกันไปซึ่งข้างบนมันก็ย้อนหลังหนึ่งปีเหมือนกันหนึ่งปีที่ผ่านมา เอส ซี บี นะครับตัว Banking นะครับตัวนี้ก็เป็น Sector Banking ของไทยเนี่ยบวกไป เจ็ดสิบจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ยเห็นไหมผลตอบแทนมันก็จะค่อนข้างสูงมากแล้วก็เรียงมาให้กลุ่ม K ของตัว Banking เนี่ยก็จะเติบโตเยอะมากเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับหรือถ้าเราบอกว่าเราอยากจะเอาแบบไม่มีการจ่ายปันผลด้วยเราก็กดติ๊กไม่จ่ายปันผล เห็นไหมว่าตัว เอส ซี บี Banking เมื่อกี้หายไปละเพราะว่าตัวนั้นมีการจ่ายปันผลแต่ตัว K Banking ก็จะโผล่มาแทนนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเอามาให้มัน list มาเป็นตารางถ้าอยากจะให้เปรียบเทียบนะครับสมมติผมบอกว่าเมื่อกี้ผมเห็นมันมีตัว Banking นะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อนผมมี K Banking กับตัว เอส ซี บี Banking ผมอยากจะเปรียบเทียบกันจังเลยว่าสองตัวนี้จริงๆเราก็ดูด้วยสายตาได้แต่เราก็กดเปรียบเทียบไว้สองอันอย่างเงี้ยเรากดเปรียบเทียบต่อได้ นะครับเมื่อเรากดเปรียบเทียบตรงนี้มันก็จะขึ้นมาในมุม aspect ต่างๆเช่น ชื่อกองทุนนะครับเอาเมาส์ไปส่องก็จะเห็นชื่อเต็มอันนี้เป็นช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ก็น่าจะต้องได้เปรียบในเรื่องของค่าธรรมเนียมใช่ป่ะเดี๋ยวมาดูกันประเภทของกองทุนก็บอกเป็นตราสารทุนมีชื่อย่อนะครับ อี คิว เอฟ คือ Equity Fund นะครับคือกองทุนรวมหุ้นหรือกองทุนรวมตราสารทุนซึ่งเอาเมาส์ไปเจาะก็จะเห็นเนาะนโยบายนะครับเป็นแบบ no ไม่มีการจ่ายปันผล yes คือการจ่ายปันผลเห็นความแตกต่างละ เอ็น เอ วี ล่าสุดเราอาจจะไม่ได้สนใจแต่ผลตอบแทนย้อนหลังหนึ่งปีถ้าเป็นผลตอบแทนย้อนหลังหนึ่งปีมันเอาระยะเวลาที่เราคำนวณ เอ็น เอ วี ย้อนหลังล่าสุดเนี่ยเราย้อนไปหนึ่งปีนะครับมันไม่ใช่ทุกๆปีเนาะนะครับก็ หกสิบเก้าจุดเจ็ดห้า กับ เจ็ดสิบจุดหกเจ็ด อืมแต่ที่น่าสนใจผมไม่แน่ใจว่าผลตอบแทนย้อนหลังหนึ่งปีตรงนี้รวมปันผลหรือเปล่าเนื่องจากว่ากองทุนรวมเนี้ยมันมีปันผลอันนึงไม่มีอันนึงการเทียบแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าผลตอบแทนย้อนหลังหนึ่งปีตรงนี้รวมปันผลหรือเปล่านะครับผลการดำเนินงานพอกดไปเราก็จะเปรียบเทียบก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับไม่ได้ต่างกันมากในตรงนี้ความเสี่ยงอันนี้น่าสนใจ เอส ดี เราสามารถเปรียบเทียบได้เลยเห็นปะนะครับซึ่ง เอส เอ บี ตัวนี้มันเพิ่งมาเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลไม่มีมันเลยเปรียบเทียบลำบากนะครับ Sharpe Ratio เรื่องของ Information Ratio นะครับค่าธรรมเนียมซื้อขายอ่าค่าธรรมเนียมซื้อขายก็จะเห็นอยู่ว่าตัว K กับตัว เอส ซี บี ต่างกันอย่างไรอัตราส่วนในค่าใช้จ่ายประมาณใกล้ๆกันแต่ดูอย่างนี้ปุ๊บอ๋อพอๆกันนะครับพอๆกันพอรวมเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูว่าค่าธรรมเนียมเป็นไงแต่อันนี้ถ้าเป็น E class เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะลองไปลองไปดูในตัว Fund Fact Sheet อีกทีหนึ่งผมว่าอาจจะไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็มูลค่าขั้นต่ำในการซื้อขาย ทีนี้ลองเอามาตัวที่เราพอจะอ่ะนี่จริงๆมันต้องเทียบกับอันนี้เนาะ ผมว่าถ้าจะเทียบกันโดยที่แฟร์ๆเนี่ยต้องเทียบสองกองทุนนี้อ่ะลองลองดูกันเราเปรียบเทียบตัว K-Banking กับ เอส ซี บี Banking อ่าเนี่ยซึ่งมันก็จะมีปีก่อนๆนะครับมีเรื่องของความเสี่ยงมีอะไรให้เราเห็นมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวค่าธรรมเนียมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าค่าธรรมเนียมอันนี้มันก็จะต่างกันละไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะครับสามารถที่จะมาใช้ตรงนี้ได้ซึ่งข้อดีหนึ่งก็คือถ้าเราบอกว่าเราอยากจะฟิลเตอร์เฉพาะบลจ.ในนั้นด้วยนะครับสมมุติผมบอกวันนี้ผมอยากดูของธนชาตจังเลยผมกดธนชาตอย่างเดียวขึ้นเลยนะครับมันจะเป็นของธนชาตอ๋อ ที เอส เอ็ม Cap ตัวนี้น่าสนใจนะครับแล้วผมอยากเปรียบเทียบกับทาง Principal ละกัน นะครับสองอันเอ๊ะ ที เอส เอ็ม Cap T Finance แล้วก็มี Principal อี เอฟ เนี่ยมันก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถฟิลเตอร์ได้ง่ายดีนะครับส่วนตัวผมมองว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องมือนะครับที่จะมาช่วยในการฟิลเตอร์ ซึ่งมันเปรียบเทียบได้มากสุดสิบนะแต่การแสดงผลเนี่ยหน้าหนึ่งเนี่ยได้ห้าสิบนะครับเราจะเรียงจากน้อยไปมากก็ได้นะครับก็จะเห็นว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับเป็นอย่างไร ก็เรียกได้ว่ามีหลากหลายเครื่องมือตรงนี้ให้ใช้งานนะครับก็ชอบมากๆนะครับแล้วมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ประเภทกองทุนเยอะด้วยนะนะครับเขาแบ่งย่อยมากว่าตราสารทุนตราสารหนี้แบบไหนนะครับกองทุนรวมที่ลงทุนในต่างประเทศเนี่ย ในต่างประเทศเช่นเป็นตราสารทุนแบบนี้นะครับถ้าสมมุติผมบอกว่าผมอยากจะดูเฉพาะนะครับของกรุงศรีกรุงไทยของเจ้าซึ่งเป็นการลงทุนในต่างประเทศแล้วผมสนใจผลตอบแทนย้อนหลังที่ห้าปีเป็นหลัก อืมเรียงจากมากไปน้อยแล้วก็อ่ะลองให้มันแสดงผลออกมาอ๋อ เค ที ยู เอส เอ กับ เค เอฟ Europe เนี่ยออกมาผลตอบแทนที่ดีนะครับถ้าเราดูผลตอบแทนผลการดำเนินการอ่ะนี่ไงสามสิบอ่าในหนึ่งปีย้อนหลังสามสิบกับยี่สิบแปดนะครับห้าปีย้อนหลัง สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถือว่า เค ที ยู เอส เอ น่าสนใจมากๆเราก็ไปทำการบ้านต่อ กดเข้าไปก็จะมีในส่วนของรายละเอียดดูหนังสือชี้ชวนต่อได้นะครับนี่คือความง่ายนะครับของการใช้ตัว Wealthmagik ตัว My Screener ซึ่งผมว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็เงื่อนไขอะไรก็ชัดเจนดีก็ฝากไว้ครับสำหรับใครที่อยากเปรียบเทียบกองทุนรวมนะครับไม่อาจจะแบบไม่ได้อยากสามารถแบบมานั่งดูทีละตัวได้นั่งวิเคราะห์ทีละตัวได้หรือบางคนถามผมว่ากองทุนประเภทนี้ตัวไหนดีสุดผมว่ามันไม่มีคำว่าดีที่สุดหรอกเพราะในมุมมองของผมมันก็ดีสุดสำหรับผมสำหรับผมเสมอนะครับในช่วงเวลาทุกวันนี้ถ้าเกิดใครเอากองทุนมีปันผลมาผมอาจจะบอกผมไม่ชอบเพราะนั้นผมให้น้ำหนักกับสะสมมูลค่ามากกว่าอย่างเงี้ยแต่เพื่อนๆอาจจะชอบตัวปันผลมากกว่าไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามุมมองแต่ละคน สิ่งที่เราชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูด้วยตัวเองดีกว่านะครับด้วยเครื่องมือของ My Screener ของของทาง Wealthmagik ที่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์นะแต่ผมก็ใช้เครื่องมือนี้ในการที่เอามาดูกองทุนรวมที่เราสนใจด้วยนะครับก็เลยเป็นอะไรที่ผมว่ามันง่ายดีเราก็มันสามารถทำได้ทุกคนนะครับไม่ว่าใครจะมีความรู้มากมายไม่มากมายสามารถใช้เครื่องมือที่ผ่อนแรงเราไปได้นะครับก็วันนี้ประมาณนี้เนาะสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนรวมนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทาง Facebook นะครับ YouTube Line Open Chat ไดอารี่การเงินนะครับ ไอ จี แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณที่ชื่นชอบคอนเทนต์ดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ